นมัสการครับปู่บุญครับผม
เจริญพรเจริญพรเจริญอ้อ
เว้าดังๆนี่นะปู่นะ
หมานบ่พากันหมานนะบ่ล่ะ
โอ้ว่าหมานจังไหนเนาะกับปู่ให้สามตัวแตกเนาะว่าหมานที่จังไหนได้อยู่ได้อยู่
โอ้ไข่แน่เจ้าพักไข่แน่อยู่เนาะ
แต่ว่าก็ ความหมายเลขเลขมันอันแต่ว่าก็บ่ได้หลายดอกก็สิพอได้ ซื้อปูนมาซอยเฮ็ดวัดเฮ็ดว่านี่ล่ะจักที่ซ่าหาสอบก็สิ
ก็ได้ปนมา เออ
พอได้อยู่หั่นล่ะ
เอาดีกันนะตึงกันไป
ครับผม เป็นจังไหนก็เลขไปเอามาแต่ไสก็คือมาได้สามตัวจังแท้เนี่ย
เลขมันเลข ตอนนั้นปู่ไปเอาบุญกฐินเลยไปฟังโขงน้ำเพลิน แต่มาตะปาสาฟังโขง
ปราสาทฟังโขง
แมน
อืม
ภูมิเพิ่นให้มา
โอ้พุ่มนี่มาคักแต่วันนี้ที่ไปเอาอีกบ่อนปู
ว่าสิไปเบิ่งอยู่ สิไปนำอยู่หรอก
อืม ครับ
มาให้ เอฟ ซี
โอ้ยสามตัวแตก
มาที่
เอฟ ซี คันผู้ใดเบิ่งคลิปสิมีผู้ถือนำอยู่
บ่ถือจังได
อืม
ชาวบ้านถือว่ามันสู่เสาเฮียน
ว่าอู้ยถือวัดบ้านตัวนี้
ถือฮอดสามตัวฮอดสองตัว
ย่างบิณฑบาต ย่างบิณฑบาตเขียนใส่ยาม เขียนเลขใส่ยามย่างผ่านไปรถบ่
ได้ยินเพิ่นว่าเฮากายมาเพิ่นว่าบู๊ปูให้เลขถือกโพดถือกเดียว่าซั่น
โอ้ยเฮ็ดจังไดบานนี่สิเฮ็ดจังไดสิมีหม่องหม่องอยู่คนสิลังมานี่ กุฏิกำลังเฮ็ดตัวนี้ปูนบ่
กำลังสร้างอยู่นะกุฏิกับว่าท่าน ได้แล้วดีหรอกกำลังสร้างกำลัง
ตกลงอยู่อยู่นำกันจักรูปครับ
อยู่สององค์
อยู่สองรูปเนาะอยู่สององค์ กุฏิเฮ็ดหลังเดียวนี่บ่นอนนำกันล่ะบ่
บ่แล้วอัน
ข้าเจ้าสิบ่ว่าย้านผีหลอกบ่
มันบ่มีหม้องนอนกับผู้นึงนอนห่มไม้ก่อนเนาะ
โอ้โอ้
กางเต็นท์นอน
ครับเอา
อยู่ ถ่าไปเรื่อยซ้ามันบัดตามันเป็นจังบุญ
ครับผมเอาเอาวันนั้นผมมาสัมภาษณ์ปูนี่รู้สึกว่า ปูสิว่าเพิ่นว่าอยากฟังหมอลำหรือหรือจังไดก็
เออเนี่ยเลขหมอลำเพิ่นกับเขาเด้เขามาสองงวดเลย
ขอเพิ่นจังหวัด
ขอเพิ่นบอกเพิ่นให้เลขไปสามงวด
ครับ
ให้สามงวดให้มาพร้อมกันบ่ฮู้จักว่าเพิ่นให้มาพร้อมกันเนาะ
ครับ
กูก็ว่าก็สงสัยมันก็ให้เลขมาแนวนี้ว่ะ
เพิ่นให้เลขหกตัวนะ
ให้เลขหกตัวมาตะกี้ก็ว่าตอนรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับ
ให้มา ศูนย์เก้าแปดก็มาให้
ครับ
สามเก้าเจ็ด ก็มาให้ ศูนย์สามไอ้สามห้าศูนย์
ครับ
มันก็เข้ามันทั้งสองอย่างนะสองงวดนะ
โอ้
เขาเก้าเจ็ดเขา เก้าศูนย์
วันนี้สิเอามาแต่ไสละบัด
มันยังอยู่ตัวหนึ่งบาทนี่มันยังอยู่สามห้าศูนย์
ยังยังอยู่ในกลุ่มนั่นน่ะ
ยังในกลุ่มนั้นยังอยู่ชุดหนึ่งบาทนี่
โอ้ยังยังอีกชุดหนึ่ง
ยังอยู่ชุดหนึ่งสัญญากับเพิ่นเลยเด้ว่าจะเบิ่งหมอลำเฮ็ดจังได๋น้อบาทนี้ว่า
โอ้ยก็เข้าสองงวดแล้วเอาง่ายๆว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ใครได้หัวซ่านะ แต่ว่าก็ผมถือผมสิเอาลำโพงบลูทูธมาเปิดให้ดอกสังก่อนฟังลำโพงบลูทูธสังก่อน
มันสิเป็นตรงนั้นตัว
มันบ่ได้เด้บ่มีเงินได้เฮ็ดได้ซั่นน่ะ
ให้มากให้มาให้มันขาดเนาะให้เท่าละงวดหนึ่งงวดไปแค่นี้
ว้า
หลงผู้ผู้ผู้เอาก็จักจะเอาแนวไหนเด็กมันหลายตัวเขาก็ย่าน
ครับ มาคักมาแน่แท้เว้าภูมิเพิ่นคือดีคักแน่แท้
เจ้าเพิ่นก็ให้ให้มาคักอยู่เด้นี่ ว่าอยากเบิ่งหมอลำเด้เบิ่งหมอลำเลยมาขอเลขสามงวด
ว่าอยากเบิ่งคณะหยังก่อว่าปู่
ว่าอยากเบิ่งหมอลำคณะใหญ่คณะอีหยังคณะไอ้ปฐมบันเทิงศิลป์ว่าซั่น
โอ้ยเพิ่นคือฮู้จักปฐมบันเทิงศิลป์
จักปู่ก็ยังบ่ฮู้ปู่บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ
อืม
เดี๋ยวว่าคันเบิ่งหมอลำก็เอาเลขให้เลขเขาเจ้าจักสามงวดติว่าซั่นเนาะมันถือ
ครับ
เพิ่นก็ให้เลขมาว่าแต่เพิ่นให้เลขงวดเดียวมาให้ให้มา
อืม
ศูนย์เก้าแปดงวดนั้นกับ
เพิ่นพญานาคเผาหยังก่อปู่
สามเก้าเจ็ดกับสามห้าศูนย์
เพิ่นพญานาคเผาหยังก่อปู่ว่านะ
สีส้มชื่น
สีส้มชื่น พญานาคสีส้มชื่นติ
สีส้มชื่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่
โอ้เฮ้ที่แม่นเพิ่นอยากฟังหมอลำนี่บ่คือสีส้มชื่นเนาะ
สีแม่นน่ะคือ
อืม
ก็ว่าคักอยู่ได้เพิ่นว่าเอา เบิ่งหมอลำเอาเลขสามงวดไปก็บอกกันจังซี่คันได้สามงวดได้เบิ่งอยู่ว่าก็ตกลงกันคักเลยล่ะ
ใส่เลขปู่บุญเอาเอาไม่ช่วย เอฟซี
ปู่บ่ลืมบัดนี้
มึง
นี่เด้เด้ แต่ว่าในนั้นที่ในอยู่เพิ่นเห็นมันเป็นสีเดียว
อืม
มันเป็นสีกับมือสุดท้ายที่มาเอาเนาะปูเนาะก็เป็นตัวเดียวกันแล้วว่าน่ะ
แม่น
อืม
มองเลขแปดนี่สี ดำดำ
เนี่ยแบบดำๆ
แมนเดี๋ยวแต่อันกลมๆอยู่
อ่า
โอ้ให้ว่ามันมันกลมสองกลมนี่เนาะขอด
ตาราง กลมบน
อืม
บนกับขอดล่างเนี่ย
นะปิด แมนกลมบน
ทั้งทั้งน่ะปิดดำเลย
เออจั่งสิ
ให้เหลือแต่ขอดอยู่ล่าง
แมน
มันก็ตรงตรงเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ตัวนี้แม่ โอ
มันเป็นจัน
้ อืมอืมอืม
กับมือสุดท้ายที่ว่ามานั่งเอาอยู่พุ่มต้นแค้นก็ได้ตัวเดียวกันแมันบ่ปู
ได้ตัวเดียวกัน
แต่ว่าก็เลขแปดก็
เด็กแปลกหัวดำเนี่ยนี่
หัวดำคือเก่าว่าซั่น
อื ม
จักสิเป็นเลขหยังเนาะพากันเว้ากันอยู่กับคนมีโชคก็ได้
เลขแปดสองขอดนี่ขอดหนึ่งหัวหาย
แมน
ขอหนึ่งว่าหายปู่ก็ตีศูนย์แล้ว
เออ
ดำนะ
กระสวนเท่าแล้วสนะ
ปู่ก็ย่านมันเปิ้นเนี่ยมันเป็นแปดปู่ก็กันมาให้นำ
การนั่นเด็ก
โอ
ปู่ก็ว่ามันเป็นเก้าเจ็ดศูนย์
้
แล้วก็บัดนี้ก็ตัวหนึงมันเก้าเจ็ดแปดคันมันเป็นไปได้ก็ว่าซั่นเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันแปดแต่ว่าแปดมีปัญหาแปดมันหัวหายหักตัวหนึงว่าซั่นเนาะมันดำไป
ครับ ว่าที่เขามาสัมผัสแต่บ้านนี่ล่ะมันเขามาบันค่า เอฟซีเพิ่นลังไหลเขามาดูดวง น้ำปู สมโพธิโหราศาสตร์ตาทิพย์มันไหลลังไหลเขามาดูดวงอย่างไง
แม่นอยู่ มามาฆ่าโยมซุ่มมาดูดวงนี่ละ
ครับผมก็เลยบ่ได้สัมผัสจ้ะ
ก็บ่มีเวลาบัดนี้
ครับ
ผู้เพิ่นมาดูดวงก็ กะทามันผู้มันทั้งไกล
ครับผม เด็กนั่งสมาธิก็ได้เก้าเจ็ดศูนย์เลยตัวปูเนี่ย
แม่น ก็ตัวนี้ล่ะ
เอาเอาโซ่เดี๋ยวผมโซ่ให้ เอฟซีเบิ่งจักหน่อยจักก่อนโอ้ยเดี๋ยวโซ่โซ่ที่ก็ได้ดอก
เฮาไหนล่ะเฮาก็สิบ่เอาลง
นี่เด้ปันทีว่าตัวกันเนาะเอาเอาให้เบิ่งกันคักๆรถ ปันทีว่านี่ นี่เป็นที่เลขเพื่อน อ่าเลขนั่งสมาธินี่ได้เก้าเจ็ดศูนย์นี่เห็นบ่ พุ่มห้วยพ้นนี่ได้ห้าสามหนึ่ง
ห้วยโพนห้วยพ่น
ห้วยพ้นบ่
อืม
หอยพ่น
นี่เด้เอาพี่น้องเขาเห็นแล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่าไปเขาเล่าวค่ะแต่นี่
หอยพ่นไปถือเรียก
อ่า ปฏิบัติตัวกัน
เรียกสองสี่มันนำมาให้ให้
ครับ
เรียกมาถือเหล้าเรียกหอยพ่น
อืม
ไปถือไว้ให้ผู้ฝัน
อืม เอาแล้วงวดนี้สิไปเอาอีกบ่มันนี่ปู่ไอ้ว่าเพิ่นอยู่ ผีภาษา
ไปอยู่สิไปนำอยู่
โอ้
สิไปนำเพิ่นอยู่
คลิปนี้เฮามีเลขฝาก เอฟ ซี เฮาบ่ครับปู่ครับ
คลิปนี้ก็ย่างเลขสูตรเบิ่งหมอลำนี่แหละ
โอ้เลขเบิ่งหมอลำนี่เนาะ
ตัวไอ้
เลขสีส้มเชิญ
ไอ้ ปูสีส้มเสือนมันมาเบิ่งอยากเบิ่งหมอลำนี่มันย่างของเพิ่นอยู่เด้
ครับผม
มาหันกับเขา
เหลือตัวใดฮะนี่ปู่
ย่างสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
เหลือชุดเดียวบัดนี้
โอ
ศูนย์เก้าแปดมันออกเก้าศูนย์
้
ก็มาสามเก้าเจ็ดมาหันออกเก้าเจ็ดบัดนี้
อืม ครับ
ตัวก่อนออกตัวหน้าตัวนี้ออก ออกตรงเลยเก้าเจ็ดออกตรงเลยสามเก้าเจ็ดนี่ออก
ครับ อืม
สองตัวถ่ายเลย ตรง
ครับ
บาทเหลือสามห้าศูนย์บัดนี้
อืม
ยังชุดหนึ่งนี่สามห้าศูนย์
ครับ
ผู้ก็มั่นใจของเพิ่นอยู่เลยเพราะว่ามัน มันเข่าแล้วไหมสองงวดก็เข่านะ
มันเข้าสองงวดเลขในชุดนี่นะที่
เด็กให้ชุดนี่ก็ขอผมไปสามงวดมันก็ครบพอดีเลยนะ
บ่
โอ้ยก็ให้เลขหลายตัว
เอางวดงวดนี้แกบ่บ่ยากดอกเดี๋ยวผมจะเอาลำโพงบลูทูธมาเปิดหมอลำสู่ฟังสักก่อนลำโพงบลูทูธก็เปิดได้ตัวหมอลำอันนี้บอกว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้บ่ทันได้โชคได้ชัยฟังจังซี่ก่อนเนาะปู่เนาะสิว่า
ฟังเสียงก่อนมาสันเนาะ
ฟังเสียงสักก่อน
<laughs> เอาปฐมมาเปิดให้ฟังหน่อยนั่นว่า
ครับผม
<coughs>
ยังบ่ทันได้เบิ่งหมอลำใหญ่ดอกเพราะว่า
เอาไงมันออกตรงเวิงมันออกตรงเวิงตามหาตูนตรงเวิงล่ะ
จตุปัจจัยเนาะ ครับผม
ว่าถ้าใดดีประจัก
ห้วยขันออกสามห้าศูนย์ตรงๆนี่พอแห้งเลยเนาะปู่เนาะ บัดนี้มีมือไปบัดนี้มีมือไปว่ามือสิไปเอาอ่าทั้งผีภาษาพุ่นนะปู่
ไปรอเบิ่งจักให้มันเตือกวันตกไปวันศีลหมดละ
โอ้ไปเอาเฉพาะวันศีลเท่านั้น
แม่นให้มันตรงวันพระ
อืม คือว่ายางอ้อมวัดหาหม่องนั่งสมาธิเอาเลข
กาว่าแต่
ยังไงบ่ปู่ไปนั่งใส่ได้โลดเลขว่าติ
อยู่นางนี่จะว่าเป็นนางหมองได้เด็กเด็กมาเด็กอ้าจังว่ามาสับสนมาเด็กมันหลายตัวแท้ที่แรก
ครับ
ตอนมา มือเด็กสิออก ย่างว่าย่างรอเบิ่ง ปูเพิ่นอยู่นี่นะเพิ่นอยู่หม่องใดว่าซั่นดอกในความฝันเห็นฝันเห็นเป็นโพนใหญ่ๆสูงๆเขียวๆเออฝันว่าเพิ่นอยู่
อืม โอ้ โอ้ฝันว่าเพิ่นอยู่หัน มาใดน่ะติ
<coughs> ก็เลยนำหาเบิ่งเบิ่งกลางเว้นแล้วย่างเล่นย่างเบิ่งกลางคืนเบิ่ง
อืม เห็นบ่บัดนี้ปู่
มันบ่ทันเห็นแล้วไปบ่ให้ไปตื่นง่วงมันก็ได้
บ่
ก็จะ
เอางัวงัว
ก็จะผูกงัวไปตรง
เขาเจ้าบ่ลามบ่เขาเจ้าบ่เข้าคอกบ่
โอ้ยก็จะว่าง่วงคอกตื่นกันยังวะ
โอ้
ไปมื้อนึงมันหมาเห่า
อืมเดี๋ยวเบิ่งโอ้แม่นแล้วเด้อมันเป็นภูมิเดี๋ยวเบิ่งไกลๆภูมิแท้ๆเด้อบัดนี้ติ
ว่ามันปูโอ้กำลังกำลังว่าสิ นั่งสมาธิใส่คักอยู่
บ่
ตายดูกงโจงอยู่โอ้มันตัวใหญ่แต่เนาะมันนี่ว่า
อ่าภูมิขึ้นใหญ่เด้อเนาะบัดนี้ติ
ตื่นกันตื่นงัวไปมางัวตัวบัดนี้ปูไปมาปูตัว
บ่ โอ้ย
โอ้โอ้ตายตายตายว่า
ร้อยดีใจหุ่มๆอยู่พอแล้วภูมิบัดขอเลขจังๆจักบาทก็ได้ตีบัดเข้าไปใกล้มันงัวบัดติ
ตายเด้อก็จะมามาลักงัวก็ได้มาสนับ หาอย่าง
อ่า
เอฟ ซี ได้
ครับผมโอ้
ทั้งไอ้ นี่ละอยากต่างว่าต่างว่าเนี่ยให้มันแล้วให้มันได้มีหมู่พักของเศร้าเนี่ย
ครับผม ครับผม
ถ้าญาติโยมมาเยี่ยมมายามก็เพราะมีหม่องนั่งกินข้าวกินน้ำเนี่ยสนอก
ครับ ครับ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาขอเบอร์ ปู่หลายคนอยู่เดี๋ยวผมสิ
มันโทรศัพท์มันเปลี่ยนเบอร์ไหมยังมาลืมบอกไว้
นั่นไปแล้ว ครับ
โทรศัพท์ไอ้ ต่อมันตาย
คาเทียเพิ่นอยากโทรมาอนุโมทนาบุญ
เออเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้หรอก
น้ำคาเทียเพิ่นอยากร่วมสร้างกุฏิ
แม่นอยู่มาตาก็เจ้าอยากให้
ที่แน่ๆเดี๋ยวนี้นะฐานพระประธานเฮายังบ่มีดิปู่
บ่มีแล้วพระก็ตั้งไว้เทปูนตั้งอยู่ต่ำๆอยู่หั่น
ฐานพระประธานนี่ว่าผมว่าสิเฮ็ดฐานพระประธานก่อนเดี๋ยวนี้นะ
อยากเฮ็ดอยู่อยากเฮ็ด แท่นตั้งพระอยู่
เออเพราะว่าเอาตั้งไว้ขี้ดินโอ้ยเนาะมันเบิ่งเบิ่งแล้ว
แม่นอยู่ แต่ฝนตกฝนลมมาแล้วมันก็สิฝุ่นสิฟงซะที่บัดนี้
ครับ เบิ่งแล้วอนาถาโพดนะผมว่า
อยากให้เพิ่นอยู่สูงกว่าอันอยู่
เออมี
<coughs>
มีฐานซื้ออิฐซื้อทรายมาเฮ็ดฐานขึ้นมาจักหน่อยก็สิไค
ฐานขึ้นมาเพราะให้
แต่ผมว่า
มันวิด นะเพียงเออเพียงแอวก็ยังไข่อยู่เด้
ครับผมอือว่าอยู่
กูก็ว่าคือกันนะ
ครับ เอา บ่แน่ดอกลงคลิปนี้ไปอาจสิมีศรัทธาใจดีเพิ่น เพิ่นเป็นเจ้าภาพผู้เดียวโลดดอกเฮ็ดฐานพระประธานนี่สิว่าเด้
คือยังตกใจมื้อเช้าส่งฝนสิตกฝนหน่อยพวกเปียกมาโอ้ยฝนจะฟ้าตกเด้อว่าบ่ทันมีหม่องซนอยู่ว่าซั่นเนาะ
ครับ ครับ
ก็อยู่ฝนมาคราวเดียวมัน ฝนดินก็หายไป
ครับ อ่าเดี๋ยว งวดที่มานี่ออกสามห้าศูนย์นี่ก็ได้ถึงตัวเนาะได้ถึงหมอลำ
เดี๋ยวฝากต่องวดก็ฝากตัวนี้เอาไว้คือชุดก่อนก็ฝากต่องวดไว้นั่นละสามเก้าเจ็ดกับสามห้าศูนย์ไว้ชุดก่อนนี่ต่องวดตัวนี้ยังเหลือเหลือเหลือแต่สามห้าศูนย์เด้อ
ครับผม ครับผม ครับ เดี๋ยวสามห้าศูนย์เนาะให้ว่าปล่อยปล่อยต่องวดไว้สามห้าศูนย์เนาะปูเนาะ
อืมปล่อยซุ่มหวยหมอลำนี่ละไว้ตั้งซื้อหวยชุดหมอลำหวยซุ่มนี่
อืม สีส้มชื่น
ที่ซุ่มซื่น
หวยหมอลำ
<laughs> หวยหมอลำ
สุดหมอลำ
ขอเบิ่งหมอลำเด้อ
อืม
<coughs>
แต่ว่าหวยหมอลำเขาสองงวดเลยเนาะ
มันก็เข้าของเพิ่นอยู่ยังว่า
ครับผม ให้เที่ยเดียวกุ้มสามงวดเนาะ
ให้สามงวดแล้วเบิ่งบ่เข้าใจผู้เอามาก็ได้
ครับ
บอกก็บ่บอกว่าให้สามงวดเทื่อเดียวแล้วขอบอกขอขอเพิ่นอยู่ว่าขอสามงวด
อืม
คิดว่าเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งนั่งนั่งเบิ่งเอาจนจำได้ซื่อเลขหาหกตัวเก้าตัว
อืมเพิ่นจีเพิ่นจีข้านมาเข้าฝันหม
จำได้เบิดเลย สิแม่น <laughs> คือจังได๋บุนี่
ให้เที่ยเดียวแล้วรถบ่มาปูเนาะ
เป็นน้ำท่วงห้อยขึ้นมาบ่ว่ามื้อนั้นเห็นห้อยขึ้นมาเนาะ
ครับ
เห็นห้อยประหลาดขึ้นมาว่ามันห้อยพญานาคขึ้นมา ก็เลยท่วงถ่ายลงคลิปนั่น
อืม
แต่บ่เห็นขึ้นมาเลยมาให้หวยตัวเดียวมิดอยู่บัดนี้
โอ้หลังจากที่เห็นห้อยพญานาคขึ้นมาแม่นบ่ปู่
แม่นจากหันก็
แล้วปู่ก็มาได้เลข
กันมาได้เลข
ก็มาไอ้เนี่ยมาฝันเห็นสีส้มชื่นนี่
อ่า มาฝันเห็นสีน้ำซื่อนี่ล่ะ
โอ้ พญานาค เอ่ออยู่ เผ่าสีส้มซืนว่าติ
แม่น แต่จักแม่นแม่นห้อยพญานาคปู่เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าเห็นตั้งแต่ในอันเขาออกในคลิปว่ามันขึ้นทั้งรถเห็นห้อยเขาเขาถ่ายมามันคือกันนะ
อืม ครับ อืม อืมอืมอืม
ปู่ได้เดาเอาว่าเออเนี่ยคือสิแม่นนะแต่ว่า ในความฝันก็เห็นเพิ่นขึ้นมาอยู่เนาะ
ครับ
คือเห็นขึ้นมาอยู่กัน มันก็สิแม่นเพราะว่ามันมาช่วงสวดมนต์นะมาช่วงสวดมนต์แสดงว่าต้องมานั่งฟังสวดมนต์นำ
อืม ครับ
พวกมื้อนี้เขาเจ้ามีตบะหลายตัวก็มักมักบำเพ็ญภาวนานํตัว
โอ้ถ้าแต่แต่เก่าได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะคันยาม
แม่น พระพระสงฆ์องค์เจ้าสวดมนต์นี่ถ้าเพิ่นอยู่นำนี่
อ่า ครับเพิ่นสิขึ้นมาฟังนำโลด
สิขึ้นมาฟัง
อืม
พวกมื้อนี้เขาเจ้าต้องการคือบำเพ็ญ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเป็นคำให้พรมาจากพระพุทธเจ้า
ครับ
ให้หมู่เพิ่นนี่บำเพ็ญตบะให้มันได้จึงสิได้มาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอยากบวชเป็นพระเป็นเจ้าคือกันเด้
ครับผม
มันจะมีพรหมจรรย์เนี่ยเป็นมนุษย์แล้วจึงมีสิทธิ์ได้ตรัสรู้ได้
ครับผม
พญานาคก็บำเพ็ญหลายหลายกว่าพระ มนุษย์เท่าซ้ำบำเพ็ญเก่งพวกนี้
อืม
ตบะเขาเจ้าแก่กล้าดี
ครับ
เขาพยายามสิซอยผู้ใดทำบุญทำทานผู้ใดใจบุญใจทานเขาเจ้าสิซอยสร้างซอยเฮ็ด พวกนี้จะว่าเขาเจ้าไปบอกเลขพวกนั้นพวกนี้เขาต้องการกุศลนำ
อืม ครับผม
เขาอยากไปเกิดไปขานเขาอยากให้พ้น ให้พ้นตบะที่เขา กำลังบำเพ็ญอยู่นี่แหละเพราะว่าเขาต้องการไปเกิด
โอ้ให้ให้พ้นภพนั่น
ให้พ้นภพตัวนี้ให้มา
อืม
ให้มาออกจากเดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ เพราะว่ามันเป็นเดรัจฉานอยู่
อืม
โอกาส ไอ้ บรรลุพรหมจรรย์บ่ได้
อื
คือประพฤติพรหมจรรย์บ่ได้เลยปฏิบัติบ่ได้
ม
ก็ต้อง มีมนุษย์อย่างเดียว
โอ้ ครับ
มีมนุษย์
ค่อยค่อยสิเฮ็ดหยังได้เนาะ
เทวดาตายก็อยากเป็นมนุษย์ยมบาลตายก็อยากเป็นมนุษย์
อืม
เพราะว่ามนุษย์เป็น เป็นสัตว์ที่ประพฤติพรหมจรรย์ได้ตรัสรู้ได้เป็นพระพุทธเจ้าได้
อืม
เทวดาตายก็ตกนรกคือกันเด้
ตกตัว
บทบุญมันยกตกนรกคือกัน
อืม
แม่นอยู่บ่ปู่
ยมบาลยมสะน่ะพระพุทธเจ้าเอิ้นเอิ้นยมสะ ยมบาลคือกันยมบาลนี่เห็นคนทรมานหลายตายไปซะตัวเด้อเกิดมาขอให้ขอให้ไปพ้อพระพุทธเจ้าขอให้เกิดเป็นมนุษย์
อืม
ให้เกิดท่านพระพุทธเจ้าเกิดในยุคใดก็สร้าง
อืม
ให้ได้ไปประพฤติพรหมจรรย์ ให้ได้ไปนิพพานอย่าให้มันเกิด
อืม
ในไอ้ สังสารวัฏนี่
ครับ
แม้แต่ไอ้ยมบาลก็ยังไม่อยากมาเกิด
โอ้ย
เห็นเห็นการทรมานคนหลาย
บ่บ่อยากอยู่ภพเจ้าของ
แม่น ยมบาลตายตกนรกก็ตกนรกคือกันอีก
อยากหลุดพ้น
หลุดพ้นเห็นเห็นเห็นการทรมานทรมานหลายยมบาลก็ย่านคือกัน
ครับ ครับ อืม
มีแต่คนเนี่ยตายไปอยากเป็นเทวดาเขาก็
ครับผม
เออเทวดาอยากมาเกิดเป็นคน
ครับ
ก็กลับกันอยู่
เราบ่มีโอกาสบำเพ็ญเราก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเอา
เท่านี้ล่ะนี่ล่ะคือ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 ทางหลุดพ้นของมนุษย์
ครับผม ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหนึ่งทำบุญทำทานขุดน้ำบ่อกอศาลาเป็นกุศลอย่างแห้งที่สุดเลย
ครับ
ผู้ใดมีโอกาสก็ตอนช่วงนี้ยังมีโอกาส พากัน บ่ต้องเป็นมาเฮ็ดน้ำปูก็ได้หรอกอยู่ใกล้ๆหม้องใดก็เฮ็ดได้
อืมบ่จำเป็นต้องว่ามาเฮ็ดอยู่หม่องสถานถ้ำนี่ดิติ
เออ เออบ่มาต้องมาเฮ็ดแต่อยู่นี่
ครับผมหม่องใดได้เบิด
คืออวยพรให้ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่นล่ะคือความคิดที่ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวนี้ก็กำลังสร้างกำลังเฮ็ดคือกัน
ครับ
ผู้ใดสิร่วมสร้างนำสิเฮ็ดนำก็บ่เป็นหยัง
อืม
ผมมาซอยมาเฮ็ดซอยสร้างซอยทานนำได้อยู่นี่ก็ได้
อืม ครับ เอา บัดนี้ก็เวลาไปสิบห้านาทีแล้วที่บัด
เออสินำให้อยู่ดอกสินำมึงหวยปราสาทหั่นน่ะอีก
เนาะ ครับ
งวดนี้
ส
ติดตามไว้ติดตามไว้โลด
ครับผม
เพราะว่ายังอยากเฮ็ดอยากสร้างหลายอยู่อยู่นี่
อืมครับ
ยังขาดปัจจัยหลายอยู่
ครับผม เอ่อ
เพื่อให้ เอฟ ซี ญาติโยมเขาเจ้ามีทุนคันบ่มีเงินบ่ถือเรียกบ่ถือเบอร์เจ้าเอาเงินใส่มาสร้างเขาเจ้าก็บ่มีคือกัน
ครับ โอ้ยก็เท่านั้นล่ะเนาะ
อาศัยตัวนี้ล่ะกำลังมันจังสิมีขึ้นมา
ครับ ก็พอดีจังหวะสีชุ่มซืนเพิ่นมาให้แล้วสองงวดเนาะปู่เนาะ
เออเพิ่นนี่ให้มาสองงวด
ยังเหลืออีกงวดหนึงแต่ว่าคันสมมุติว่า <coughs> มันบ่แล้วบ่ทั่วก็อย่าลืมขอเพิ่นเพิ่มเติมมาในเด้อปู่เด้อ
ขอตัว เฮ็ดจังได
ขอเติมมาอีกเนี่ย
สิขอเพิ่นอยู่
อืม
ขออีกอยู่
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงเบอร์โทรปู่ไว้โทรศัพท์ใช้ได้บ่ก็
ยังอยู่นำทางอยู่ <laughs> โทรศัพท์ก็โทรศัพท์มาห่างอยู่
โอ้ครับ เสียเสียเขาโทรไปใส่เนาะมัน
อ่ะ
เอาก็ว่าเป็นหยังเดี๋ยว เอฟ ซี บ่มีโทรศัพท์ห้างบ่เอามาถวายปู่ในเปียงสามสามหนึ่งศูนย์
ผู้ใดมีห่างห่างผู้ใดบ่ใส่ได้ส่งมาให้ปู่เด้อ
อืม
บ่ถ้าจะติดต่อมาหา
สามสามหนึ่งศูนย์ ครับผม
โค้งสุดท้าย
อ๋อสรุปว่าคลิปนี้ก็ได้หวยหมอลำหวยสีส้มซืนเนาะปู่นะ
เออเอาไว้ที่ซุ่มๆไว้ก่อน
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์เหลือชุดเดียวเด้อ
ครับผม
สามเก้าเจ็ดออกไปแล้วเก้าเจ็ดศูนย์เก้าแปดออกเก้าศูนย์ไปแล้ว
ครับ
ยังสามห้าศูนย์
เหลือชุดเดียว
น่าติดตามอยู่
โอ้นั่นเห็นบ่ จังที่แหละเฮาถ่ายคลิปตั้งแต่ที่แรงที่บัดนี้ มันโดนมากคนก็ค่อยลืมค่อยลืมไปครับ
เออมันเป็นจังซี่ล่ะสุกรก็ให้ต่อต่องวดจังซี่ล่ะ
ครับ
หายไปตั้งแต่ต่องวดด้วยก็ลืม
ครับ เอาบัดตอนนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ได้ขอบคุณปู่หลายๆครับผมครับ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพรเด้อเอามันมันทุกคน
ครับ